สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจ มอบของขวัญปีใหม่ ประกันภัย 10 บาท คุ้มครองครบในกรมธรรม์เดียว สำนักงานคณะกรรมการการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.เปิดโครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 พร้อมเปิดบริการสายด่วนคปภ. 1186 ตลอด 24 ชั่วโมง ช่วง 7 วันอันตราย ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคปภ.เป็นประธานพิธีแถลงข่าว เปิดตัวโครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 ภายใต้แนวคิด สงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัย ห่างไกลโควิด เลขาธิการคปภ.กล่าวว่า แม้ว่าตัวเลขอุบัติเหตุและจำนวนผู้เสียชีวิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปี 2563 จะลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้ภาครัฐมีมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ส่งผลให้ประชาชนเดินทางน้อย และเกิดอุบัติเหตุทางถนนลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2564 เมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็ยังเป็นสถิติที่สูงอยู่ โดยพบว่าในช่วง 7 วันของการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนรวม 3,333 ครั้ง โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ ขับรถเร็ว เมาแล้วขับ และไม่สวมหมวกนิรภัย จากสถิติข้างต้น ทำให้สำนักงานคปภ.และภาคธุรกิจเห็นความสำคัญของการรณรงค์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัยทางถนน ควบคู่ไปกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 สำนักงานคปภ.ในฐานะคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน และทำหน้าที่ในการกำกับดูแลและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จึงได้บูรณาการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายความปลอดภัยทางถนนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทำกิจกรรมส่งเสริมและรณรงค์ด้านความปลอดภัยทางถนนภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมมอบหมวกนิรภัย การแสดงนิทรรศการความปลอดภัยทางถนนของภาคอุตสาหกรรมประกันภัย กิจกรรมประชาสัมพันธ์ประกันภัยกลุ่ม 10 บาท สงกรานต์อุ่นใจ New Normal Super Plus และบริเวณหน้าศูนย์บริการด้านการประกันภัย ให้บริการตรวจเช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และหลอดไฟรถจักรยานยนต์ ฟรี เป็นต้น
วันนี้ก็เป็นวันที่เราเปิดตัวโครงการรณรงค์เพื่อเราจะช่วยกันลดอุบัติเหตุเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็เป็นวันที่เราเปิดตัวกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่ม 10 บาท สงกรานต์อุ่นใจ New Normal Super Plus ซึ่งก็จะมีระยะเวลาจำหน่ายเริ่มตั้งแต่ 1 เมษายน ไปจนกระทั่งถึง 31 พฤษภาคม 64 นะครับแล้วก็ถ้าซื้อบริษัทที่ ร่วมกับเราเนี่ยที่จะสมนาคุณให้เนี่ยก็จะคุ้มครองไป 30 วัน และสิ่งที่ปีนี้ที่เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง ก็คือมีบริษัทประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการกับเราทั้งสิ้น 23 บริษัทนะครับก็มีบริษัทประกันวินาศภัย 16 บริษัท บริษัทประกันชีวิต 7 บริษัท แล้วก็มีภาคธุรกิจอื่น รวมทั้งทางด้านโบรกเกอร์แล้วก็ภาคธุรกิจอื่นที่ทำงานเกี่ยวข้อง แล้วก็มีบริการที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน รวมทั้งหมด 20 บริษัทเข้ามาร่วมกับเรา เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราก็ได้มีเสียงตอบรับมีแนวร่วมที่มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับผมก็เชื่อว่าโครงการรณรงค์ในวันนี้รวมทั้งเรื่องของโครงการที่เรามีการเปิดตัวกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่ม 10 บาทสงกรานต์อุ่นใจ New Normal Super Plus ก็จะทำให้มีเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงระหว่างเทศกาลสงกรานต์ซึ่งปีนี้เราเป็นห่วงเพราะว่ามีวันหยุดยาวและที่สำคัญที่สุดเนื่องจากภาครัฐได้มีศักยภาพในการที่จะบริหารจัดการเรื่องของป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้ดี ประชาชนอุ่นใจมาก มีความสุขมากก็เฉลิมฉลองกันมาก ผมเชื่อว่าจะมีการเดินทางมากกว่าปีที่แล้วแน่นอน แล้วก็ถ้าไม่ระมัดระวังกัน ตรงนี้ที่เราเป็นห่วงคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนก็คืออยากให้เฉลิมฉลองกันระมัดระวังนะครับ อย่าให้การความสุขกลายเป็นความทุกข์เพราะว่าเราไม่ได้ระมัดระวังหรือเราประมาทที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาถ้าเฉลิมฉลองดื่มเมาสุราแล้วเนี่ยต้องอยู่กับบ้านเลย แล้วก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังสวมอุปกรณ์ต่างๆ ให้ครบถ้วนนะครับและเราย้ำอยู่ตลอดเวลานอกจากท่านจะดูแล สุขภาพตัวเอง ดูแลรถยนต์มีอุปกรณ์มีอะไรต่างๆป้องกันความปลอดภัยแล้วเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือมีระบบประกันภัยเข้ามาช่วยบริหารความเสี่ยง ถ้าเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์อย่างน้อยที่สุดนะครับที่กฎหมายบังคับคือประกันภัยพรบและก็เสริมด้วยประกันภัยภาคสมัครใจนะครับและท่านจะอุ่นใจเต็มที่และถ้าหากว่าต้องการเสริมอีกทางหนึ่งก็มีประกันภัยกลุ่ม 10 บาทนะครับซึ่งเป็นประกันภัยในช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆที่สามารถหาดูได้มีการคุ้มครองเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ความสำคัญเรื่องของระบบประกันภัย และถ้ามีข้อสงสัยอยากสอบถามรายละเอียดก็อย่าลืมสายด่วนคปภ. 1186 รวมทั้งในช่วง 7 วันอันตราย ทางคปภ.สายด่วน 1186 ของเราเปิดบริการ 24 ชั่วโมง เป็นสายด่วนที่ท่านสามารถแจ้งเรื่องของประกันภัย หรือมีความเดือดร้อนต้องการเรื่องของเคลมประกัน ไม่ได้รับความสะดวกจากเรื่องของบริการต่างๆ เกี่ยวกับทางด้านของประกันภัย ก็แจ้งที่สายด่วนคปภ. 1186 เราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถครับ